หกปัจจัยที่ทำให้ระบอบทักษิณคืนชีพเตรียมรองเท้าผ้าใบกับใจถึงกันอีกไหมนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีการวิเคราะห์กันต่างๆนานาว่าระบอบทักษิณกำลังจะกลับมาซึ่งแน่นอนครับระบอบทักษิณเนี่ยก็มีการอย่างกับระยะที่ผ่านมาก็มีการที่เรียกว่าลงถนนประท้วงกันอะไรกันนะครับแต่วันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้การประท้วงเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่าการจะไปลงถนนแบบเดิมเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะรุนแรงเหมือนกับที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ละคนนะครับก็กำลังเป็นห่วงว่าเอ๊ะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าเกิดการการประท้วงเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องรอดูและก็มีการคาดการณ์ว่าปีสองห้าหกเจ็ดนี้ ครับสองห้าหกเจ็ดเนี่ยอาจจะมีการประท้วงอาจจะมีการลงถนนถ้าปล่อยเรื่องนี้ยังยืดเยื้อลงไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าระบอบทักษิณนะครับต้องแยกให้ออกนะครับว่าวันนี้นะครับต้องเข้าใจว่าวันนี้เรื่องของทักษิณเองนะครับเรื่องของทักษิณเองหลายๆคนบอกเอ้ยทำไมพูดถึงเรื่องของทักษิณจังนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกระแสข่าวมันมีการพูดถึงข่าวมีการพูดถึงผมเองก็เอาข่าวมาวิเคราะห์เอาข่าวมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติธรรมดาและสำหรับผมผมก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้สำหรับทักษิณเองสำหรับผมผมแยกเป็นสองเรื่องเรื่องแรกเรื่องที่ทักษิณทำดีนะครับทำดีไม่ว่าการบริหารประเทศการมีโครงการอะไรต่างๆที่ทักษิณทำดีอันนี้ก็ส่วนทำดีส่วนที่ทักษิณทำผิดทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศอันนี้ก็ต้องแยกกันคนละส่วนอย่าเอามาแยกกันวันนี้คนทำดีไม่ใช่จะทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศได้ถูกหรือเปล่าครับทำดีก็อยู่ส่วนทำดีทำผิดก็อยู่ส่วนทำผิดและถามว่าทำไมเอ๊ะเฮ้ยไปปักปั๊มทักษิณหรือเปล่านะครับไปทักษิณไปคนอ่าเนี่ยโดนกระทำโดนทำรัฐประหารหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแยกอีกครับการที่โดนทำรัฐประหารเกิดจากอะไรและการที่ทักษิณโดนตัดสินว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้ตัดสินในเหตุการณ์ต่างๆที่ทักษิณทำจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ถ้าคุณถามว่าถามผมว่าเอ้ยวันนี้ทักษิณผิดอะไรคุณก็ไปอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาเพราะผมไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าทักษิณผิดหรือไม่ผิดศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีการตัดสินนะครับการกระทำของทักษิณชินวัตรว่าผิดอะไรบ้างอย่างชัดเจนเอาไว้อย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นนะครับการปล่อยกู้ให้ให้ Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับเมียนมานะครับปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนนะครับเพื่อให้กับเมียนมาแล้วเมียนมาเอาเงิน สี่พัน ล้านนั่นนะนะครับที่ Exim Bank ได้กู้ไปเนี่ยกู้ไปจากประเทศไทยมาซื้อ สัญญาณโทรศัพท์จากชินคอร์ปอเรชั่นนะครับชินคอร์ปนะครับซึ่งบริษัทชินคอร์ปก็เป็นบริษัทในเครือของทักษิณตอนนั้นมันคือการนะครับใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการอนุมัติเงินเอื้อประโยชน์ให้กลับมาซื้อธุรกิจของตัวเองนี่คือสิ่งที่ศาลได้อธิบายเอาไว้นะครับในความผิดของคุณทักษิณเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมาถามผมว่าทักษิณผิดอะไรและให้ช่วยให้ผมอธิบายผมอธิบายไม่ชัดเจนหรอกครับผมอธิบายสู้ที่วันนี้คุณมีสมองมีหยักอยู่ในสมองเนี่ยไปหาข้อมูลของนะครับศาลฎีกานะครับของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองซึ่งแน่นอนครับมันมีให้เราเปิดเผยให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเข้าไปอ่านได้อยู่แล้วว่าทักษิณผิดอะไรบ้างที่โดนดำเนินคดีในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทุจริตคอร์รัปชันแบบไหนวิธีการยังไงอะไรยังไงศาลได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่าแยกระหว่างที่หนึ่งทักษิณทำความดีขณะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับทักษิณโดนรัฐประหารทักษิณโดนคดีแยกออกจากคนละส่วนไม่ใช่เอามาปะปนหยำเปกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยนะครับทักษิณนะครับโดนรัฐประหารถึงได้โดนโดนคดีต้องไปดูว่าคดีนั้นนะเป็นคดีที่ทักษิณทำจริงไหมและถ้าถามว่าวันนั้นถ้าวันนั้นทักษิณทำทำแบบนั้นนะครับทำแบบนั้นอยู่แล้วถ้าไม่โดนรัฐประหารวันนี้ประเทศจะเป็นยังไง ประเทศจะเสียหายหนักกว่าเก่าหรือเปล่า กลับไปคิดกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับกำลังจะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นที่เกิดรัฐประหารทำให้หยุดนะครับการทุจริตคอร์รัปชันของระบอบทักษิณหรือเปล่า จริงหรือเปล่าครับการทำรัฐประหารตอนนั้นคือการที่หยุดระบอบนะครับทักษิณหรือการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณหรือเปล่าตามที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีการตัดสินเอาไว้ผมไม่ได้กล่าวหาว่าคุณทักษิณทุจริตคอร์รัปชันแต่ ศาลฎีกาได้มีการพิจารณาและวันนี้การที่ผมเรียก นักโทษชายทักษิณเพราะนักโทษชายทักษิณเนี่ยอยู่ในเรือนจำถึงได้ถึงจะออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลและหลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำไมคนที่ปิดสนามบินคนที่เป็นไอ้นั่นเป็นนี้เขาไม่มีความผิดนะครับทำไมถึงไม่เรียกเขานักโทษถามหน่อยเถอะครับเขาอยู่ในเรือนจำหรือเปล่าล่ะครับ คำว่านักโทษเนี่ยนะครับมันต้องเรียกใครครับ นะวันนี้พวกเขาก็ยังต่อสู้คดีกันอยู่นะครับแต่คดีจะไปยังไงอันนี้ว่ากันไปอย่างแต่เราจะให้ไปเรียกเขาคนที่กำลังต่อสู้ในคดีว่าเป็นนักเอ่อเป็นนักโทษชายเนี่ยนักโทษนะครับคำว่านักโทษนี่คือคนที่ตัดสินคดีเด็ดขาดแล้วคดีสิ้นสุดแล้วเด็ดขาดแล้วอันนี้คือนักโทษแต่คนที่ยังต่อสู้คดีเนี่ยเขาเรียกจำเลย แยกให้ออกครับมีหยักในสมองเยอะๆนะครับมีหยักในสมองเยอะๆอย่านะครับเอาแต่พูดอย่างเดียวแต่ไม่รู้ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมชัดเจนครับในเมื่อตอนนี้นะครับนักโทษชายทักษิณนะครับก็คือตามนั้นเพราะมีการตัดสินคดีเด็ดขาดแล้วนะครับจำคุกแปดปีขอพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีแต่ก็ยังเป็นนักโทษอยู่แต่เพียงแค่ไม่ได้อยู่ในคุกแต่คนอื่นๆนะครับที่คดีต่างๆเนี่ยเขายังไม่ได้คดีถึงที่สุดครับเขายังไม่ได้ตัดสินครับวันนี้คุณถ้าเกิดคุณจะถามคุณก็ไปถามศาลนะครับนะครับถามขบวนการสิครับจะมาถามอะไรผมหกปัจจัยที่ทำให้ระบอบทักษิณคืนชีพ เตรียมรองเท้าผ้าใบกับใจถึงกันอีกไหม ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหก นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กเรื่อง หก ปัจจัยที่ทำให้ระบอบทักษิณคืนชีพมีเนื้อหาดังนี้ มีหลายคนที่เคยต่อสู้กับระบอบทักษิณตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ จนถึงปัจจุบันต้องยอมรับความจริงว่าระบอบทักษิณได้ฝังรากลึกในคนในประเทศไทยจริงๆถึงแม้ว่าจะถูกรัฐประหารไปแล้วสองครั้งมาแล้ว ระบอบทักษิณก็ยังดำรงอยู่ บางช่วงอาจจะเงียบอ่อนล้าลงไปบ้างยิ่งในช่วงที่คุณทักษิณชินวัตรหนีคดีอยู่ต่างประเทศมีการประเมินว่าระบอบทักษิณคงจะลดบทบาทลงและล่มสลายไปในที่สุดแต่เมื่อคุณทักษิณเดินทางกลับมารับโทษจำคุกและกำลังจะพ้นโทษในเร็วๆนี้ก็จะทำให้ระบอบทักษิณคืนชีพมาอีกครั้งในปัจจุบันมีเงื่อนไขปัจจัยที่เอื้อให้ระบอบทักษิณคืนชีพมีมากมายเช่น หนึ่ง แนวทางการต่อสู้คดีในศาลของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีสัญญาณบวกให้เห็นอย่างชัดเจน สอง รัฐบาลคุมอำนาจรัฐทั้งหมดเป็นของพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นนอมินีสายตรงของครอบครัวชินวัตร สาม การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเกมอยู่ภายใต้การกำหนดของพรรคเพื่อไทยกำลังวางไทม์ไลน์ตั้งแต่การทำประชามติจนถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา สี่ ปีเท่ากับวาระของรัฐบาล สี่ รัฐบาลเพื่อไทยเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขทั้งหมดภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นกติกาที่เอื้อประโยชน์ทำให้พรรคเพื่อไทยมีความได้เปรียบทางการเมือง ห้า พรรคเพื่อไทยสามารถใช้อำนาจรัฐได้ทั้งหมดผ่านกลไกระบบราชการเหมือนกับยุครัฐบาลทักษิณในอดีตเข้ายึดกุมแทรกแซงตั้งแต่กลุ่มข้าราชการตำรวจทหารตุลาการและองค์กรอิสระ หก เมื่อคุณทักษิณพ้นโทษออกมาก็จะเป็นศูนย์กลางอำนาจของระบอบทักษิณยุคใหม่ สามารถสร้างกลไกจัดการปัญหาได้แนบเนียนกว่าระบบทักษิณยุคแรกเพราะมีบทเรียนมาจากการใช้อำนาจของระบอบทักษิณในอดีตมาแล้ว เมื่อคุณเศรษฐาทวีสินประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าจะอยู่ในตำแหน่งให้ครบสี่ปีนั้นหมายความว่านะครับตลอดสี่ปีนี้เป็นระยะเวลาที่มีการฟื้นฟูระบอบทักษิณให้นะครับแข็งแกร่งกลับคืนมาเต็มรูปแบบอีกครั้งเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะต้องเตรียมรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงกันอีกไหมอันนี้ก็คือเป็นคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับเป็นคนวิเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นคนโพสต์เอาไว้ว่าหกนะครับหก เงื่อนไขนะครับที่ระบอบทักษิณกลับมาคำว่าระบอบทักษิณเนี่ยเราต้องมองว่าระบอบอะไร ถ้าระบอบทักษิณที่ทำให้นะครับประเทศชาติประชาชนนะครับได้ผลประโยชน์ อันนี้ก็สมควรจะกลับมา แต่ระบอบทักษิณที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศ อันนี้ก็ไม่สมควรจะกลับมาจริงหรือเปล่าครับ ประชาชนต้องแยกให้ออกนะครับ ต้องแยกให้ออกวันนี้คุณจะชื่นชมใคร คุณจะศรัทธาใคร คุณจะนี่ใครมันเป็นสิทธิของคุณ แต่คุณต้องแยกให้ออกว่าวันนี้เรากำลังไปสนับสนุนอะไรแน่ ผมไม่เถียง ผมยอมรับนะครับ ถ้าใครบอกว่าวันนี้ตอนที่ทักษิณอยู่นายกทักษิณรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำคุณงามความดีทำประโยชน์นะครับทำโครงการต่างๆ ให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ดีกินดีไม่เถียงครับ แต่การทุจริตคอร์รัปชันของนะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณตอนที่อยู่ในตำแหน่ง ทุจริตคอร์รัปชันแล้วเอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องเอื้อผลประโยชน์ให้กับธุรกิจตัวเอง มันสร้างความเสียหายให้กับประเทศหรือเปล่าผมถามหน่อย วันนี้ถามใจตัวคุณเองว่าวันนี้นะครับทำความดีแล้วสามารถโกงกินประเทศได้ใช่ไหมทำความดีแล้วสามารถทุจริตคอร์รัปชันประเทศได้ใช่ไหมทำความดีแล้วสามารถเอางบประมาณของประเทศเนี่ยไปเข้าเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ใช่หรือไม่ ถามตัวเองดูครับ เพราะวันนี้ถ้าเกิดว่านะครับงบประมาณต่างๆ ใช้ไปได้แบบคุ้มค่า ใช้ไม่มีการโดนทุจริต ไม่มีการโดนคอร์รัปชันไม่มีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะพัฒนาประเทศไปได้ถึงไหน มันจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ขนาดไหนลองคิดดู เอาหลักง่ายๆว่าวันนี้คุณลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้ากู้เงินห้าแสนล้านมาเพื่อจะแจกประชาชนคนละหมื่นประชาชนทุกคนจะต้องได้ แต่รัฐบาลต้องหาเงินปีละ หมื่นห้าพัน ล้าน เพื่อจะจ่ายแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียว คำถามคือถ้าเราไม่ต้องกู้เงินนี้นะครับห้าแสนล้านมา แล้ว ทุกปีที่เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยหมื่นห้าพันล้านเนี่ยเอามาพัฒนาประเทศ เอามาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดีกว่าไหม ถามใจตัวเองดูครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ